ครุฑเฉียงราคาหลักแสน เหรียญรัชกาลที่เก้า ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม พบกับผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ วันนี้เรามาพูดมาคุยฮะอ่ะเนาะว่างๆมาดูครุฑเฉียงกัน ครุฑเฉียง ผลิต ออกมาเป็นเหรียญหมุนเวียนในยุคสมัยรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่เก้าท่านผู้ชมว่าเป็น รูปแบบครุฑเฉียงหรือว่าครุฑข้างทางด้านหลังเนาะก็ผลิตกันออกมาสองปีพศหลักๆเลยนะท่านผู้ชมอะสองปีพศเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันแล้วก็ มาดูราคารับซื้อกันด้วยว่า แบบไหนที่มีราคาหลักสิบหลักแบบไหนที่มีราคาหลัก แสน <laughs> ท่านผู้ชมฮะก็ถือโอกาสเลยเพราะ เอฟ ซี อยากให้ป้าป่าทำให้ดูสำหรับเหรียญ ต้นตำนานบ้างอะไรบ้างอ่ะก็พูดกันตรงๆกันเนาะเอาประมาณนั้นเลยเดี๋ยวป้าป่าเริ่มเลยดีกว่าเป็นคลิปสั้นๆกันท่านผู้ชมฮะครุฑเฉียงที่ผลิตออกมาอยู่เป็น ออยู่ในระบบหมุนเวียนจริงๆก็มีอยู่สองปีพศ เนาะเบื่อกันไหมเนี่ยที่ป้าป่าจะทำให้ดูเนี่ย <laughs> ปีพศแรกท่านผู้ชมฮะที่เอาจริงๆเลยก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อ่ะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนั้นผลิตออกมาราวๆสัก ยี่สิบเจ็ดล้านเหรียญ เหรียญของรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะผลิตออกมาราวๆสักยี่สิบเจ็ดล้านเหรียญ ถ้าถามว่าเยอะไหมมากไหมก็เยอะก็มากอยู่ท่านผู้ชมฮะนะ ปัจจุบันนี้ก็ยังพบเจอกันได้ค่อนข้างจะยังยังเหลืออยู่ในระบบในในตลาดเหรียญบ้านเราค่อนข้างเยอะเลยท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะส่วนหนึ่งที่ป้าปามีมาให้ดูเนี่ยนะ ฉะนั้นก็หากเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ย ก็ผลิตออกมายี่สิบเจ็ดล้านเหรียญก็ปัจจุบันนี้ซื้อขายกันท่านผู้ชมมาบอกเลยเนาะอย่างที่รู้กันราคาไม่แพงนะเนี่ยสภาพผ่านใช้ส่งต่อได้ขอบยังโอเคประมาณเนี้ยก็มีบิ่นกันบ้างเล็กน้อยจัดดูแทบไม่ออกเลยประมาณเนี้ยก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบผ่านการใช้งานก็จะอยู่กันที่เหรียญนึงก็ประมาณ สิบสองบาทสูงสุดไม่เกินสิบสามบาทณปัจจุบันวันนี้นะฮะ ผ่านการใช้งานหากไม่ผ่านการใช้งานก็น่าจะอยู่กันที่ราวๆเหรียญละ ยี่สิบ สามสิบไม่น่าจะเกินสี่สิบบาทขึ้นอยู่กับผ่านการใช้งานสภาพผิวแบบไหนด้วยเนาะ ไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละยี่สิบ สามสิบสูงสุดไม่น่าจะเกินสี่สิบบาท โอเคนะฮะแล้วมีอีกปีหนึ่งก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองใช่ไหมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ย ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะ เจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญ ปี ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด แต่ปีเจ็ด อ่า ยี่สิบสองเนี่ยเจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญตัวเลขกลับกันเลยท่านผู้ชมฮะราคายิ่งถูกลงไปอีกถ้าพูดถึงตามความจริงแล้วก็ถ้าปี ยี่สิบสอง ผลิตออกมา ยี่สิบ อ่า เจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญปัจจุบันวันนี้ก็ก็ซื้อขายกันไม่เกิน สิบ บาท สิบสอง บาทผ่านการใช้งานนะ สิบ บาทไม่น่าจะเกิน สิบสอง บาทเพราะราคาเขาต้องต่ำกว่าปี ยี่สิบ อยู่แล้วเพราะปี ยี่สิบ เขาผลิตออกมาน้อยกว่า อย่างนี้ก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละ สิบ บาท สิบเอ็ด บาท สิบสอง บาทขึ้นอยู่กับสภาพผิวผ่านการใช้งานนั่นแหละ นะประมาณนั้นถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละจริงๆท่านผู้ชมฮะนะไม่น่าจะเกิน สามสิบ บาท สามสิบห้า บาทอะไรประมาณเนี้ย สำหรับไม่ผ่านการใช้งานปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองอ่าขอบสวยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญสภาพค่อนข้างจะขอบสวยแบบนี้ใช่ไหมอืมขอบสวยอ่าส่งต่อได้ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมมาขอบเขาก็ประมาณอย่างเงี้ยนะก็บินก็มีบ้างเล็กน้อยนะผ่านการใช้งานขอบผ่านการใช้งานแบบนี้ปกติธรรมดาก็อยู่กันประมาณนี้สำหรับราคาหากผ่านการใช้งานแล้วท่านผู้ชมหากขอบเป็นระดับเนี่ยก็ อย่างช่องประปาก็โอ้โหเนี่ยเห็นไหมฮะ บางทีราคารับซื้อเข้าเนี่ยไม่น่าจะเกินเจ็ดบาทแปดบาทถ้าเราคัดแยกออกนะฮะบางเหรียญเนี่ยชำรุดมากๆขอบแย่มากๆทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเราเราแบบ ถึงกับว่าซื้อขายกันไม่ได้เลยทีเดียว สำหรับ <coughs> ครุฑเฉียงท่านผู้ชมมาปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบกับยี่สิบสองนะ อ่ะสรุปแล้วท่านผู้ชมมาผ่านการใช้งานส่งต่อได้ขอบปกติธรรมดาที่เราซื้อขายกันได้นั่นแหละนะ ก็เริ่มกันที่ สิบเอ็ดบาทสิบสองบาทสิบสามบาทนะก็ขึ้นอยู่กับปีปีพศของเขาด้วยเพราะจำนวนการผลิตไม่เท่ากันเนาะก็ประมาณนั้นถ้าหากขอบแย่แบบนี้ก็โอ้โหท่านผู้ชมมาแย่มากๆก็ซื้อขายกันไม่ได้ถูกคัดแยกออกจากช่องเราก็มีเยอะนะสำหรับขอบขอบแย่ๆกลางเหรียญมีแผลเป็นเยอะๆแต่ถ้าว่าบางทีแอดมินเขาดูขอบพอไปไหวเขาก็ซื้อให้นะ บินไม่มากนะเขาก็ซื้อให้เกินหน้าเหรียญก็แล้วกันท่านผู้ชมอะบางทีเราก็ให้คำตอบไม่ค่อยได้อย่างน้อยก็ต้องโดนระดับแปดบาทเก้าบาทสิบบาทนี่พูดตามความจริงนะพูดตามความจริง แต่ท่านผู้ชมอะมีอีกปีหนึ่งพศหนึ่งนะ ที่ ราคาหลักแสน แน่นอนท่านผู้ชมฮะต้องเป็นเหรียญที่มี ต้นตำนานอยู่ในตำนานที่หายากถึงยากมากๆเลย สำหรับครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นเหรียญพูดกันจริงๆแล้วก็เป็นเหรียญหายากเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นเหรียญตัวอย่าง เป็นเหรียญตัวอย่างซึ่งตามข้อมูลเนี่ย ก็ ไม่มีใครทราบได้เลยว่า ว่าได้ตีแผ่ลงในหนังสือ อย่างเดียว หรือว่าเป็นเหรียญที่ลองเอามาพิมพ์มามาจัดสร้างมาลองเป็นเหรียญทดลองตีแล้วท่านผู้ชมฮะ แน่นอนหากเป็นเหรียญทดลองตีแล้วแสดงว่ามีเหรียญจริงหลุดออกมาจากกี่เหรียญเท่านั้นเองแต่ปัจจุบันวันนี้ก็ยังไม่มีนักสะสมท่านใด ได้ครอบครองเหรียญครุฑเฉียงปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เท่าที่ปะป่าทราบมานะหากปะป่าไม่ตกข้อมูลสำหรับเหรียญครุฑเฉียงปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญถูกตีพิมพ์มาในหนังสือหรือเป็นเหรียญทดลองตี หากใครที่พบเจอโอ้โห ปะป่าบอกเลยนะว่าเหรียญราคาหลักแสนปะป่าไม่มั่นใจว่าปัจจุบันมันเนี่ยถึงหลายๆแสนแล้วหรือยังแต่ที่แน่ๆราคาหลักแสนแน่นอนนะก็ ท่านผู้ชมฮะหากใครมีครุฑเฉียงเนี่ยก็ลองไปสังเกตดูนะพลิกดูด้านหลังกันก่อนนะจับด้านหน้ามาก็อย่าอดคิดดูด้านหลังนะเผื่อว่าจะมี เหรียญครุฑเฉียงปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นั้นหลุดเล็ดลอดออกมานะอาจจะเป็นเหรียญตัวอย่างอาจจะปั๊มอาจจะพิมพ์มากันหลายเหรียญไหมนะ ถ้าหากมีจริงๆหลุดเล็ดลอดออกมาเป็นเหรียญตัวอย่างที่ถูกเล็ดลอดออกมาเป็นเหรียญลองตีถูกเล็ดลอดออกมาเนี่ยโอ้โหถือว่า ท่านผู้ชมฮะรวยเลยนะราคาหลักแสนปะปาว่าปัจจุบันเนี่ยถึงหลายๆแสนกันเลยนะเกินแสนอยู่แล้วแหละ ปะปาว่าฉะนั้นก็ใครที่มีครุฑเฉียงก็ลองไปสังเกตดูนะฮะนะแต่สำหรับครุฑเฉียงที่ ซื้อขายกันปัจจุบันในท้ายที่สุดก็จะเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กับ ยี่สิบสองนะเนาะใครที่มีปี ยี่สิบ ผ่านการใช้งานปะปารับซื้อเหรียญละ สิบสองถึงสิบสาม บาทไม่ผ่านการใช้งานก็ไม่น่าจะเกิน สี่สิบ บาทนะถ้าหากเป็นปีอันนี้บอกปี ยี่สิบ เนาะ หากเป็นปี ยี่สิบสอง ก็ผ่านการใช้งานส่งต่อได้ก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละ สิบสอง บาทนะจะให้ สิบสอง สิบสาม บาทไหมก็ต้องมาดูก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ค้ำยันอยู่ที่ สิบสาม บาทท่านผู้ชมฮะนะสำหรับปี ยี่สิบสอง ก็ประมาณนั้นแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานก็น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ บาทประมาณนี้แหละก็ใกล้ๆกันอย่างนี้แหละท่านผู้ชมขอเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเราส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคากันก่อนเนาะนี่ซื้อขายกันได้จริงฮะเนาะซื้อขายกันได้จริงใครที่มีก็หากต้องการแบ่งขายก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาท่านผู้ชมฮะราคาเหรียญมีขึ้นมีลงตลอดเวลาคลิปบางคลิปไม่อาจส่งผลยาวไกลสำหรับราคาของเหรียญนะฮะฉะนั้นใครที่ดูคลิปช่องของปาปาหากต้องการส่งขายก็รีบส่งนะฮะเพราะบางทีราคาอาจจะลง ลงกว่านี้อันนี้ปาปาสันนิษฐานไว้บอกว่าเฉยๆเนาะ อ่ะปี ยี่สิบ กับปี ยี่สิบสอง ใครที่มีนะปะป่ารับซื้อแต่ถ้าหากเป็นอาราคาแพงจริงๆก็คงจะเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะเป็นเหรียญตัวอย่างราคาค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียว คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ